ทุ่งทิวลิป สีชมพู สีแดงส้ม สวยมาก ตอนเช้าๆ เห็นแล้วโอ้ยเกิดพลังมากเลย เยอะมาก เคยได้ยินว่าถ้าเป็นตอนเช้าๆเนี่ย เขาก็จะมาตรวจดูคุณภาพของดอกทิวลิป ว่ามีเชื้อราไหม เป็นโรคหรือเปล่า ถ้าเจอเนี่ยก็ต้องทิ้ง ไม่งั้นแล้วมันก็จะไปติดดอกอื่น ต้นอื่น เดินคนละมุมคนละซอกคนละซอย คิดว่าอย่างนั้นนะคะ สวยจริงๆ เต็มทุ่งเลย ตอนนี้ใครถ้าอยากไปเห็นทุ่งทิวลิป ก็ต้องจัดเวลาไปแล้วค่ะ เป็นช่วงที่อากาศเริ่มร้อน อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตัดดอกทิ้ง เพื่อที่จะเอาหัวพันธุ์ไปขาย สวยงาม ประกอบกับธรรมชาติ ยิ่งดูก็ยิ่งสวยเหมือนอยู่เข้าไปในทุ่งทิวลิปเลยนะคะ ทำให้หลงไหลได้ง่ายๆเลย สวยจริงๆ